น้องญาญ่า
อันนี้เราจะมาน้ำใสทอง
มา วันนี้น้องญามาเที่ยวน้ำตกไทรทอง ใกล้ถึงแล้ว เอ๊ะ ไปทางไหน ไม่ได้มานาน
ตัวนี้วะ
ตรงนี้ไง ตรงนี้
มันนั่นน่ะ
ตรงนี้เมื่อกี้จะเลี้ยวออกแล้วนี่ต้องมาตรงนี้ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ
แม่อันนี้คือบ้านพักใช่ไหม
ใช่ ลำนั้นคือบ้านพัก ตอนนี้น้องย่ามาที่น้ำตกไทรทองนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วมีรถเราจอดอยู่คันเดียว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกกันนะคะ ดูชุดน้องญาญ่าสิคะ <laughs> ไป เอาไปเดินไปทางไหนมา เดินตามพ่อไปแล้ว อ่า เดินตามพ่อค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปเดินไปน้ำตกไกลพอสมควรนะคะ ตอนนี้น้ำตกไทรทองอยู่ที่ อ่า บ้านท่าโป่งเนาะ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้เรามาถึงประมาณสี่โมงเย็นนะ อากาศค่อนข้างครึ้มเลยแหละวันนี้ค่ะ นี้นะคะ เดี๋ยวน้องย่าจะลงไปดูต้นไม้พันปีกันนะคะ อยู่ใกล้น้ำตกตรงนี้มาก น้ำตกไหลแรงมาก เพราะฝนเพิ่งหยุดหยุดตกไปนะคะ เดี๋ยวเราตามน้องญาญ่าไปเลยค่ะ กลัวกลัวญาญ่ากลัวไม่กล้าข้าม กลัวมากญาญ่ากลัวมาก ตอนนี้น้องญาญ่ากลัวกำลังจะข้ามสะพานไปดูต้นไม้พันปีนะคะ น้ำไหลแรงมากดูสิคะ โอ้โห ญาญ่ากลัวมาก ตอนนี้น้องญาญ่าถึงที่ต้นไม้พันปีแล้วนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะหนูแม่น้องญาญ่าเคยมาสมัยเป็นเด็กเลย ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ถ่ายวิดีโอตอนนี้มาถึงแล้ว เข้าไม่ได้เพราะมีกองกิ่งไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปดูไกลๆเห็นอยู่นะคะ นี่ค่ะต้นใหญ่สูงเลย นะคะ เอาโอเคประกลับกันค่ะกลับกลับขึ้นไปบนน้ำตกค่ะ ญาญ่า ตอนนี้น้องญาญ่าถึงน้ำตกไทรทองแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ป้ายน้ำตกเลย ไปไหนไปไหน
ทรายทำไมมันยุบยุบอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้ำตกใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้ถ้าอยู่ตรงมุมนี้ก็จะมีน้ำตกไหลอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน ซึ่งน้ำไหลแรงมาก
แม่ระวังทรายดูด
ไม่ไม่ดูดหรอกลูกไม่ใช่ทรายดูดทรายธรรมดา เดินตามพ่อไปจะล้มไหมจับมือกันไป ตอนนี้เรามาถึง น้ำตกแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆ แต่คงไม่ได้เล่นน้ำนะน้ำแรงมาก พ่อจับมือน้องญาญ่าน้อย ลูกจะล้ม ไปเราเดินต่อกันนะคะ อีกสักพักนี่ค่ะ ตอนนี้เข้าเขตแล้ว ตอนนี้ใกล้ๆถ้ามองด้านข้างฝั่งเนี้ย จะเห็นน้ำตกแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้น้องญาญ่าฝนตกด้วยนะกำลังมา พ่ออุ้ม <laughs> โอเค โอ้โห โอ้น้ำตกแบบน้ำเยอะมาก น้ำไหลแรงมากค่ะตรงจุดนี้ น้ำไหลแรงมากเลยค่ะ โอ้โห เราไม่กล้าข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะคะ ปกติถ้าน้ำไม่แรงเราจะข้ามฝั่งไปเล่นกันที่ข้างบน อ่า โอ้จากมุมนี้น้ำไหลแรงมากๆเลย น้องญาญ่ามายืนอยู่ตรงนี้มายืนตรงนี้แม่ถ่ายรูปติดในวิดีโอให้นะคะ ตอนนี้น้องญาญ่ามาถึง มาถึงตรงที่เราอยู่ตรงนี้เราไม่ข้ามไปนะ ตรงนี้น้ำไหลแรงมากแล้วฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดูแล้วไง ดูแล้วฝนเริ่มมาแล้วแต่น้องญาญ่าต้องกลับแล้วนะคะ เราจะเดินกลับแล้วเราไม่ได้เล่นน้ำเรามาดูบรรยากาศกันนะวันนี้นะคะ อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้น้องญาญ่าต้อง bye bye ก่อนนะ มาถึงน้ำตกแล้ว อย่าลืมอะไรคะ เอออย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์หนูรฎา Channel ด้วยนะด้วยชุดเล่นน้ำตก <laughs> น่ารักมาก